นั่งรถรางไฟฟ้า เที่ยวชมพระราชวังแห่งแรกของไทย พระนครคีรี เพชรบุรี
นะครับผู้ใหญ่ แปดสิบ เด็ก สิบห้า บาทนะฮะ
จะเป็นจุดที่ห้ากับสิบเจ็ดค่ะ
อ่า
ระวังลิง แย่งของ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็ซื้อบัตรกันก่อนทุกคนก็บัตรนะฮะ ขึ้นลงนะครับผู้ใหญ่ แปดสิบ เด็ก สิบห้า บาทนะฮะ บัตรจะเป็นแบบนี้
คนละแปดสิบบาท
คนละ แปดสิบบาทขึ้นลงนะฮะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
เดี๋ยวเอาของกินขึ้นไปเพราะว่าลิงจะแย่ง
เหรอ แล้ว
หรือว่าใส่กระเป๋าได้ ก็ใส่กระเป๋าไป
ทำไงใส่กระเป๋าได้โอเค
ใช่ ว่ายืนเยอะมาก
บัตรแบบนี้นะทุกคนนี่เลยนะฮะ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งอ่ะเมื่อกี้ทางขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันทุกคน วันนี้เท่ากับเอลลี่พาเราเที่ยว ระวัง โอ้ รถราง
ขึ้นทางนี้ รถจากแล้วค่ะ ขึ้นตรงนี้นะ
เปิดประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะทุกคนไม่เคยขึ้นเลย มาลองดูกันครับว่า feel จะเป็นยังไง อืมอ่ะรถจะออกแล้วรถจะออกแล้ว ช้าไม่ได้ หันหน้าไปทางไหน ขึ้นแล้วรถรางขึ้นแล้ว
เอาจริงๆป่ะ หลายหลายรอบมากเลยนะที่แบบว่ามีโอกาสได้ขึ้นแต่ไม่กล้าขึ้นเพราะมันกลัว คือมันสูงนะเอาจริงๆดูดิดูดิ
เฮ้ย
มันเสียว
อ๋อ เฮ้ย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 
ยืน
มีรถสวนมีรถสวน
ขาหรือว่าส่วนใดๆของเราออกไปกลัว
สูงมาก เฮ้ยสวนทางไงอะ เฮ้ยทุกคนเปิดประสบการณ์ครับทุกคนใครมีเวลานะ
ดูขาลงดิหันหน้าลงอ่ะ
ลองมานั่งดู
อย่ายืดออกไป
ลองมาดูกันทุกคนใครมีเวลาครับนั่งรถรางขึ้นเขาวังหรือพระนครคีรีเพชรบุรีครับทุกคน นี่เลย
อย่ายืดออกไป
เราอะนะฮะเคยมาเที่ยวเขาวังอยู่แต่ก็นานแล้วนะทุกคนแล้วก็ไม่เคยขึ้นรถรางด้วยเดินขึ้นอย่างเดียวนะฮะซึ่งวันนี้เรามีเวลานะเราก็เลย ขึ้นรถรางแล้วก็พาทุกคนมาเที่ยวพร้อมกันด้วยทุกคนถ้าดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราไปเดินเล่นบริเวณบนเขาวังหรือพระนครคีรีกันครับทุกคน ถึงแล้วครับเขาวังทุกคนตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูกันที่พิพิธภัณฑ์กันนะฮะซึ่ง ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเอาตรงๆเลยแบบ
ครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่มีแผนด้วย เรียวๆครับคลิปนี้
ไม่รู้เลย
นะฮะเราหลอก EveryStory มานั่งรถรางเอาตรงๆเลย
ตอนนี้ยังวิวอยู่
เขาเป็นคนกลัวความสูงแต่โดนเราหลอกมา
วิว มันไม่ได้กลัวมันไม่ได้กลัวความสูงในระดับนั้นแต่ว่ามันเป็นเหมือนเอา เหมือนเอาอะไรสักชิ้นหนึ่งไปไว้บนสลิงอันเดียวอ่ะมันก็เลยเสียวๆไง
นะคะเขตพื้นที่ห้ามใช้โดรนนะคะทุกคนตรงนี้ต้องระวังกันด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะ เดินไปตรงพิพิธภัณฑ์กันนะฮะ จริงๆถามว่าเราเราเหนื่อยแล้วเนี่ยหอบเนี่ยเสียงเหนื่อยเหนื่อยอะไรเนี่ย
มันวิวมากกว่า มันจะวิววิวบอกไม่ถูกเพราะว่ามันสูงมาก
ถ้าจะเดินมาอีกด้านหนึ่งอ่ะทุกคนมันจะเดินเข่ามาจากทางนู้นเลยอ่ะที่จะมีป้าย พระนครคีรีนะฮะแต่ก็เดินมาก็ผมว่าก็ไกลอ่ะแต่ผมก็ไม่เคยเดินด้วย จริงๆผมไม่เคยเดินด้วยผม
แต่ถนนมันเดินง่ายนะเพราะว่าเขาจะเป็น เหมือนอิฐมอญอย่างเงี้ย
ผมมองว่ามันน่าจะเหนื่อยผมก็เลือกที่จะไม่เดินนะฮะผมก็ขึ้นรถรางที่ฝ่าไปกลับคนละแปดสิบบาทแลกกับความเหนื่อย
แล้วก็เดี๋ยวแปดสิบบาทมันจะเป็นค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์คนละยี่สิบต้องต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนมันไม่ใช่ว่าแปดสิบแค่ขึ้นลงอย่างเดียวตอนนี้คือค่าบัตรเข้าชมพิพิธภัณฑ์คนละยี่สิบบาท
ถ้า อ๋อ อืม
คือมันรวมไปมันรวมหมดแล้วแปดสิบบาท
ทุก ทุกอย่างเท่ากับอ๋อเหมารวม
ใช่แปดสิบบาทคือรวมหมดแล้ว
ไม่แพงทุกคนไม่แพงครับ
ขึ้นชมทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
อ้าว
ครับ อันนี้คือ อ๋อเขาจำลองทุกคน มาอยู่ตรงนี้ครับ อ๋ออันนี้เป็น
ตอนนี้เราอยู่จุดที่สิบสามนะคะ
จุดที่สิบสามแล้วครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเลี้ยวขึ้นชมพิพิธภัณฑ์ด้านนี้ได้เลยนะคะเลี้ยวขวาค่ะจะเป็นจุดที่ห้ากับสิบเจ็ดค่ะ
จุดที่สิบห้า
ถ่ายรูปส่งงานก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วอันนี้จุดที่สิบแปดจะเป็นจุดที่สูงที่สุดนะคะด้านในมีรูปหล่อรัชกาลที่สี่ไปสักการะได้
อ๋ออ๋อ
ครับ
อันนี้จะเป็นหอดูดาวค่ะเขาหนึ่งลูกจะมีสามยอดนะคะอันนี้จะเป็นยอดแรกยอดที่สองแล้วก็ยอดที่สาม
ครับ
อันนี้จะเป็นพระธาตุจอมเพชรแล้วก็วัดพระแก้วน้อยกับเจดีย์แดงนะคะไปได้
เราจะไปครบไหม
อ่าก็ต้องดูเวลาเพราะว่าถ้าเราเที่ยวเที่ยวเยอะปุ๊บเราจะลงรถรางไม่ทัน
สี่โมงครึ่ง ใช่เราต้องเดินเดินแบบทางเทรลเลย
เราจะต้องเดินลง
เดี๋ยวขึ้นไปชมบนข้างบนก่อนได้นะคะ
ซ้ายหรือขวาขวาใช่
ครับ
ขวาค่ะ
ไหมคะ โอเค
ซ้ายจะเป็นหอพระไปสักการะพระก่อนได้
โอเคค่ะไปสักการะพระเอาฤกษ์ชัยก่อนดีกว่า
อ่าโอเคตามนั้นเลย
ก่อนที่เราจะไต่เขา
ให้เอเวอรี่พาเราเที่ยวบ้างวันนี้
โอ้โหเขาลิงอะนะ
เฮ้ยลิงจีโอ้โห
ระวังลิง แย่งของ สวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็นหอพิมานเพชร
วิมานเพชร
อ่านที่
มเหสวน
เอ๊ะ โอเค ผมไม่รู้นะฮะว่าทุกคนเคยขึ้นมาเที่ยวข้างบนกันหรือเปล่านะครับก็ ถ้าไม่เคยมา ก็ใช้คลิปนี้นะฮะ เหมือนได้เราได้มาเที่ยวด้วยกันนะทุกคนหรืออาจจะเป็นกระบอกเสียง ชี้แนะให้อาจมีเวลามาเที่ยวแล้วก็บางคนไม่ไม่ได้มีโอกาสมาเที่ยวก็ ดูคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวัยรุ่นบ้านแพ้วเราทำคลิปเที่ยวเนี่ยก็ ไม่ได้มากนักนะจริงๆเลยครับเพราะว่าเรามีตัวคอนเทนต์เรามีตัวงานโฆษณาเราอะไรเยอะอยู่พอประมาณนึงถ้าเรามีเวลา พาทุกคนเที่ยวนะฮะเราก็จะทำคลิปแนวๆเนี้ยให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อเอเวอรี่
ชมพิพิธภัณฑ์แต่ต้องรีบทำเวลาหน่อยเพราะว่าเขาปิดสี่โมงสิบห้า
วันนี้เรามาสาย
ตอนนี้กี่โมงแล้วยังไม่รู้เลยเนี่ย
ตอนนี้เวลา บ่ายสามโมงครึ่งอ่ามีเวลาอีกประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมง
ไป เวลานิดนึง
ก็เดี๋ยวพา เที่ยวให้มากที่สุด
แต่ว่า แต่ว่าเราลงรถรางตอนสี่โมงครึ่งไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเรารอบสุดท้ายเลย
รอบสุดท้ายก็สี่โมงครึ่งไม่ใช่เหรอ
ก็สี่สี่โมงครึ่งนั่นแหละ
แต่เรายังไม่ได้ไปตรงเจดีย์แดงเลย
นี่นะฮะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครคีรีทุกคน ใครเคยมาเที่ยวก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
โอ้ยดอกบัวสีนี้สวยมาก สวย
เออสีสวย
ไม่เคยเห็นสีนี้ สวยจริง
ของดีมันก็อยู่ที่สูงไง
ใช่
อยากจะมาชมก็ต้อง
ใช้ความพยายามนิดนึง
ออกแรงหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นที่ประทับของรัชกาลที่สี่ ที่ประทับหลักๆเลย
อืม
เพราะว่า พระนครคีรีที่นี่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นพระราชวังของรัชกาลที่สี่
อืม
ทั้งหมดเลย
นะครับ
ค่ะ
ครับถ่ายรูปได้ไหมครับ
ใส่รองเท้านะคะถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ
ครับผม
ไม่ได้ครับ
ถ่ายวิดีโอไม่ได้
ถ่ายวิดีโอไม่ได้ใช่ไหมครับ
โอเค
โอเค
ข้างบนถ่ายภาพไม่ได้ถ่ายวิดีโอไม่ได้
โอเค
ก็ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับทุกคน
เดี๋ยว
เราได้สอบถามพี่เจ้าหน้าที่แล้วก็คือด้านบนเนี่ยเป็นอะไรนะเอเวอรี่
ที่ประทับใช่ไหมคะที่ประทับของรัชกาลที่สี่
เป็นที่ประทับของ
เรา
รัชกาลที่สี่ซึ่ง เราไม่สามารถอัดวิดีโอหรือถ่ายรูปได้นะครับทุกคนก็สามารถขึ้นไปเที่ยวชมได้นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยาก รู้ว่าข้างในเป็นยังไง มามาเที่ยวกัน นะครับเดี๋ยวเราจบตรงนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อเพราะว่าบนเขาวังเนี่ยมีหลายๆจุดที่ให้ชมกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวขึ้นไปชมด้านบนกันก่อนนะครับกลับมาครับทุกคนเมื่อกี้นะครับเราเข้าไปชมที่
ห้องบรรทม
ส่วนตัวซึ่งไม่สามารถบันทึกภาพให้ทุกคน
ใช่ บันทึกภาพได้
ได้รับชมได้นะ
โซนนี้ก็ห้ามเหมือนกันอ่ะอ่ะ
โซนนี้ก็ห้ามเหมือนกัน
ใช่ใช่โซนนี้ก็ห้าม
ห้ามเหมือนกันทุกคน
ไป
ซึ่งบอกว่าคลิปนี้อะไรที่ถ่ายได้เราก็จะถ่ายให้ทุกคนชมเนาะ
อันไหนที่ไม่ได้เราก็จะให้ทุกคนมาดูกันเอง
ใช่ครับถือว่าวันนี้ผมพาทุกคน
คุ้มคุ้ม
มานั่งรถรางขึ้นเขาวังแล้วกันนะครับ
แต่ต้องทำเวลา
ก็ ใครมีเวลาลองมาเที่ยวดูนะครับทุกคนมาดู พระราชวังที่ประทับของ รัชกาลที่สี่นะครับ ไปไปต่อ
นู่นน่ะทุกคน น่าจะเป็นวัดเขาบันไดอิฐปะ
ใช่ใช่ใช่วัดเขาบันไดอิฐ
เนาะ โอ้นี่ก็แต่ตรงนั้นเคยไปครั้งหนึ่งแต่แต่ก็ยังไม่เคยขึ้นไปข้างบนนะเพราะว่าลิงเยอะมาก
ลิงเยอะเหมือนกันมีโอกาสจะพาทุกคนไปเที่ยวเหมือนกันนะฮะฝั่งนู้น
ลิงเยอะมาก อุ้ยทางนี้สวยมากเลยอ่ะ มองมองผ่านช่องนี้ เนี่ย
สวยมากทุกคน
เหมือนประเทศเพื่อนบ้านไหมที่เขาทำถ่ายรูปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็จะอยู่ตรงนี้
ประมาณนั้นประมาณนั้น โอเคไหนลองดูสิ
นี่ไง เหมือนไหม
เดี๋ยวเราไป
ขอดูดาว
ชมตรงหอดูดาวกันต่อทุกคน
ดูอนุภาพเหรอเขาเขาแอบเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง
ไปไหนตอนนี้
อ๋อ พี่บอกว่าเป็นทางเทลเดินลง
ไม่ใช
สุขา
่ อ๋อ
ถ้าไปพระแก้วไปทางนู้นถ้าจอมทองจอมเพชรไปทางนู้นใช่ไหม
ไปเราไปหอดูดาวกันทุกคน
หอชัชวาลเวียงชัยขอดูก่อน โอ้ แปดสิบบาทคุ้ม
ชิวๆแล้วทุกคน
จริงๆมันเหมือนมันเหมือนเป็นการที่เรา ช่วยในการบำรุง เนาะบำรุงรักษาอะไรอย่างเงี้ย
อากาศก็ วันนี้โชคดี
ฝน
ฝนตกไปก่อนหน้านี้
ฝนด้วยแดดด้วยตอนนี้คือสี่ฤดูแล้วอ่ะ
นะฮะ แล้วแดดก็ออก
อ่อน
อ่อนๆโชคดีแต่ก็แอบเหนื่อยนะ แอบเหนื่อยอยู่
เหนื่อยตรงที่ว่ามัน กว้างมากข้างบนนะบอกเลยว่าใหญ่มาก
ใช่ หอดูดาวขึ้นตรงไหนเอ่ย
ใหญ่มากจริงๆแถวนี้หรือเปล่านะ จะอี
โห
โอ้นี่ไง
จะขึ้นไหม
ขึ้นนี่ไหนๆก็มาแล้ว
เอาแล้ว เหนื่อยอีกแล้ว
โอ้ อยากจะบอกว่าชันมาก โอ้ เดี๋ยว ต้องขึ้นลงแบบระวังมากๆเลยอะ แต่เราจะเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศา
ของเมืองเพชรบุรี
โอ้ย
รอก่อนรอก่อนรอก่อนให้ผู้ชมชมพร้อมกัน
เห็นพระราชวัง
หายเหนื่อยทุกคน
เห็นพระราชวังทั้งหมดเลย
หายเหนื่อยจริงๆครับ
ขอดูดาวขอดูดาว
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโอ้โห
ฝากไปกด subscribe ที่ช่อง EveryStoryTH ด้วยนะคะทุกแพลตฟอร์มเลย YouTube ก็ฝากกัน subscribe ด้วยนะ please
อ่าเที่ยวกันต่อนานด้านนู้นครับจะเป็น อะไรนะเจดีย์แดง
แต่เรายังไปไม่ถึงเลยนะเรายังอยู่กันแค่หอดูดาวเอง
ถ้า ชื่อไหนผมเรียกผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนซึ่งเราเที่ยวแบบเรียวๆนะฮะเราไม่ได้ดูข้อมูลเลยเอาตรงๆครับเราพูดแล้วว่าเราไม่ได้ดูข้อมูลมาเที่ยวเนาะเราอยากจะมาเราก็มาเราอยากจะขึ้นรถรางเราก็ขึ้นนะฮะทุกคนก็
มุมนี้ก็สวยมาก
ถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราเที่ยวกันต่อ อ่า
สวย
สวยสวย
ถ่ายภาพเก็บไว้
เราเดินชมบริเวณรอบๆต้องบอกว่าขึ้นมาบนหอดูดาวเนี่ย รอบเมืองเพชรอะทุกคน นี่ฮะ จะเอามุมไหนก็ได้ครับ
วิว วิวพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศา
เหนือ ใต้ออกตกอันนั้นจะเป็นถนนเพชรเกษมนะที่มุ่งหน้าไปชะอำหัวหินประจวบแล้วก็ภาคใต้อ่ะ เฮ้ยนะฮะปีเส้นเดียว
ธงแดงขาวน้ำเงินอะไรต่อนะ สวยเฟรมนี้สวยมาก
ระหว่างทางที่เราจะเดินไปตรงวิหารตรงจุดนู้นนะฮะทุกคน เราก็จะต้องผ่านป้อม
ป้อมวิรุฬหกบริรักษ์ปะผิดถูกไม่มั่นใจนะ
ใช่จ้า จะเป็นแบบนี้นะฮะทุกคนระหว่างทางที่เราจะเดินไปตรง เจดีย์ตรงจุดนั้นนะครับเราแวะชมวิวตรงนี้กันก่อนนะฮะ เกิดเรื่องแล้วทุกคนตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเอเวอรี่
รู้ยังก๋วยเตี๋ยวนายไสวลูกชิ้นปลามหาชัย ยกกองทัพความอร่อยมาเสิร์ฟถึงเซ็นทรัลนครปฐมกันแล้ว สดสะอาดพร้อมเสิร์ฟเปิดให้บริการทุกวันกันเลย ร้านตั้งอยู่โซน food patio ตรงข้ามกับสตาร์บัคทุกคน
หมดเวลา
เวลาไม่ทันครับทุกคน
เพราะว่าตอนนี้มันสี่โมงกว่าแล้ว เราต้องลงไปก่อนสี่โมงสิบห้าเนาะใช่ไหม
ใช่
อืม แล้วเราต้องเดินไปอีกประมาณสักห้านาทีสิบนาทีได้อะเพื่อที่จะไปเจดีย์แดง
ไกลมากทุกคนเพื่อจะไปเจอเจดีย์ตรงจุดนู้นนะครับ
ต้องเผื่อเวลา ไม่งั้นเราจะ
ซึ่งต้องบอกว่าคลิปเนี้ยเราไม่ได้วางแผนด้วยเอาตรงๆเลย
อยู่ๆเราก็มา
ใช่ครับ
เราอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวตกหล่นที่อยู่บนเขากระลิงก็ได้
ใช่ฮะ
เพราะมันสี่โมงกว่าแล้วไม่ทันแน่นอนทุกคนเสียดายอ่ะ
ก็ เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปให้ถึงเจดีย์แดงด้านบนนู้น โอเค
วันนี้เท่ากับถือว่าทุกพาทุกคนมา
เฟลไม่สำเร็จเพราะเรายังไม่ทันอีกสองที่ทุกคน เพราะว่ามันมันใช้เวลาอ่าใช่อ่าสำเร็จคือตอนได้นั่งรถรางแต่คือเราไปไม่ทันเวลาจริงๆ
ถือว่าได้นั่งรถราง ได้นั่งรถราง
คือน่ะทั้งหมดนู้นเขาก็ มีแม่ชีเขาก็จะไปเป็นถอยทัพเพราะว่าเวลาไม่ทัน
ถอยทัพกลับเหมือนกันครับเพราะว่า เราเดินไปเนี่ยเราเดินไปตรงนู้นใช่ไหมเราต้องเดินกลับทางนี้ขึ้นมาอีก
สิบนาที เพื่อที่จะย้อนกลับทางเดิม พลาดไปนิดเดียวเราเรากะระยะเวลาพลาดไป จริง ๆ ถ้ามาตั้งแต่ประมาณบ่ายสองกำลังสวย
อืมเราไม่ดูด้วยแหละว่ารถรางเลิกเวลานี้
เพราะว่าเราต้องชม อืมใช่
ก็สนุกดีครับทุกคนเที่ยวแบบไม่มีแผนนะครับแต่อาจจะเจออุปสรรคบ้างผมเชื่อว่า
อุบิเหตุนิดหน่อย
หลายๆคนเนี่ย ต้องเจอปัญหานี้คนที่แบบเที่ยวแบบไม่มีแผนเนี่ย สนุกบ้าง สมหวังบ้าง ไม่สมหวังบ้างไม่สนุกบ้างก็เป็นรสชาติของการเที่ยวเป็นเรื่องปกติอย่าคิดมากครับเรารับชมเพื่อความบันเทิงเราสนุกออกมาใช้ชีวิตกันครับทุกคน
ไม่เคยจะมีสักทริปที่จะสบายเลย ทริปแรกอะ
ครั้งแรกก็อย่างเงี้ยแหละ คอแลบกันมันก็ต้องแบบเฮ้ยลำบากนิดนึงดิเอเวอรี่โอ้โหบ่นอะไรเนี่ย
ครั้งแรกก็เดินแล้วอะ
เราก็ผิดหวังเหมือนกันวันนี้ไปไม่ถึงฝันทุกคน
นี่สามสิบกว่าแล้วนะสามสิบกว่าไม่ใช่เด็กสิบแปดนะ
ทริปแรกก็ต้องเป็นแบบนี้
สามสิบกว่าแล้ว โอ้ยเอาเรื่องนะ ถ้าสมมติว่าใครเดินทางเทรลขึ้นมานะสุดยอดจริง
เที่ยวแบบไม่จบ
แล้วแล้วกว่าจะถึงเจดีย์แดงข้างบนนะโห ยอมรับ
เที่ยวแบบค้างคา อี พี สองต้องมาแล้วอ่ะ อี พี สองต้องมาแล้วอ่ะ
ต้องแบกน้ำมากระติกหนึ่ง
ก็ถือโอกาสนะทุกคน
น้ำขวดเดียวไม่พอ
ปิดคลิปณตรงนี้เลยนะฮะ วันนี้ถือว่าเราเฟลไม่สำเร็จนะครับการเที่ยวเพราะว่าเราต้องรีบ
ไม่ไปถึงเจดีย์ เพราะเวลามันจำกัด
ลงรถรางกลับนะครับไม่งั้นเราอาจจะต้องเดินกลับหรือเป็นผู้ตกหล่นอยู่บนเขา
เปล่าหรอกที่นี่เขาก็จะปิดทำการแล้วไงเจ้าหน้าที่เขาก็จะ
ใช่ใช่มันเป็นเวลาทำการเขาด้วยนะทุกคนก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ก็ติดตามแล้วก็ subscribe ให้เบิร์ด EveryStory
แล้วอย่าลืมนะครับวัยรุ่นบ้านแพ้วเรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับติดตามไปที่หน้า Facebook Fanpage วัยรุ่นบ้านแพ้วนะคะแล้วก็ YouTube วัยรุ่นบ้านแพ้วนะครับแล้วก็ TikTok วัยรุ่นบ้านแพ้วแล้วก็อีกแอปพลิเคชันใหม่ของเรานะครับ Lemon Egg นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมก๊อตวัยรุ่นแพ้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย